สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ คือว่าแม่ตู่กะปิดครัวแล้วปิดครัวตั้งแต่ตั้งแต่เว้นแล้วนะสี่โมงห้าโมงแม่ตู่ก็ปิดครัวแล้วบัดนี้ก็ได้บ่ทันได้กลับง่ายหรอกจะต้องมาเอา เอาของขึ้นเทิงชั้นนี่ มันบ่ไอ้นั่นนะมันเบิดแล้วเขาเจ้ามาซื้อช่วงใกล้จะปีใหม่เขาเจ้าก็สิมาซื้อพวกซูชิเนาะค่ะเนาะอ่าเอาไว้เฮ็ดพวกเอ่อปาร์ตี้อิหยังของเขาเจ้าอะนะ คนคนเยอรมันหรือว่าต่างประเทศเขาเจ้าสิสนใจอาหารเอเชียพวกซูชิหรือว่าพวกเป็นเส้นๆเอ่อเฝออยู่นี่เนาะเขาเฝอมาจากเวียดนามเพิ่นเอิ้นโฟโพซุปเนาะส่วนอาหารของเราที่เขาเจ้าจะเตรียมกันก็ประมาณว่าต้มยำเป็นซุปหน้าหนาวเพิ่นว่ากินซุปมันจั่งมันจั่ง hot มันจั่ง warm พะนะเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็แม่ตู้ก็มาเอาเอ่อเอาข้าวขึ้นชั้นแล้วก็ติดราคาไว้เตรียมเพื่อมื้ออื่นค่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง จ้ะหลังจากนั้นก็จะมาติดราคานะคะ ราคาอ่าข้าวตาเสือซูชิตาเสือนี่ก็สามบาทสามบาทยี่สิบค่ะ ถูกกว่าตาอื่นๆจ้ะประมาณนี้สามออยยี่สิบติดทีละนิ้วเลยจ้ะสี่นิ้วแต้มเลยติดทีละอันบ่ทันกินแต้มจ้ะก็เรียบร้อยแล้วจะประมาณนี้ที่แม่ตู้เฮ็ด อันใดเบิดเฮาก็ยกขึ้นจ้ะจับกังครับ จับกังอันนี้หุงมื้ออื่นเช้าจ้ะ ส่วนอันนี้ บักไอ้ บักม่วงหิมพานต์พี่น้อง แม่ตู้สั่งมา ที่ละ สิบเอ็ดโลนี่สิบเอ็ดโล ถุงใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่ นี่ค่ะ มื้อนี้คือสิกรอกบ่ทันดอก มื้ออื่นจั่งสิเฮ็ด มื้อนี้กลับบ้านก่อนทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยคิดฮอดเบิดสุผู้สุคนจ้าสวัสดีค่ะ